ครับอยู่กับเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านทับบานะครับตำบลเมืองพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เป็นการจัดส่งคาดติดรถไถนะครับนี่เป็นตัวนี้นะครับนี่ รถไถคูโบต้า L5018 นะครับก็ติดกับคาดเอ็ม ส.เจริญการช่างเรานะครับ ทั้งหมดนะครับ ส่งจังหวัดขอนแก่นทั้งหมดเลยนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งเลยนะครับว่า ตัวคูโบต้า 50 แรงเนี่ยเราจะติดตั้งตรงไหนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ทีมงานกำลัง ปรับในส่วนของโครงผานไถนะครับ การติดตั้งในส่วนของคาดติดรถไถเนาะก็อยากให้ลูกค้านะครับ ตั้งผานไถนะครับนี่โครงผานตัวนี้นะครับ ให้อยู่ในแนวของการตั้งฉากนะครับ คาดมันถึงจะทำงานดีนะครับ เดี๋ยวเราจะตอนนี้เราก็ตั้งผานไถให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาคาดมาติดนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราจะจับยึดตรงไหนนะครับ ในการจับยึดนะครับ ก็จะจับยึดแบบนี้นะครับนี่ด้านล่างผมก็จะมีประกับมาให้แบบนี้นะครับ เอาหงายฝั่งที่ผมเชื่อมเหล็ก 2 ตัวมานะครับ เพื่อจะรับกับสันกระดูกนะครับนี่ครับ ก็ยกขึ้นแบบนี้นะครับนี่ขันน็อต4ตัวนะครับ วางคาดขึ้นด้านบนโครงผานไถนะครับนี่ ครับ ก็ขันน็อตล็อก4ตัวได้เลย ฝั่งนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันอยู่ในแนวของล้อรถนะครับนี่โผล่ออกมานิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ที่จะ ไปไหนมาไหนมันก็จะค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับเนาะเพราะว่าโผล่ออกมาไม่เยอะนะครับ ในส่วนการตั้งขอแค่ฝั่งนี้นะครับ เวลาวางลงเนี่ยไม่ชนกับเหล็กขี้เมาตัวนี้นะครับ เราก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ในส่วนของการตั้งเพราะว่า ระยะของคาดเนี่ยเราออกแบบตามโครงผานไถตาช้างนะครับ มาอยู่แล้วนะครับเนาะ ก็วิธีการปรับนะครับ ผมก็จะปรับรูที่2ไว้นะครับ เพื่อที่จะ ใช้งานส่วนมากเลยนะครับ ที่ใช้งานก็จะเป็นรู2นะครับ เพราะว่าลักษณะดินช่วงนี้ก็เปียกๆอมน้ำหน่อยนะครับ ถ้าดินเปียกเยอะนะครับ มีน้ำก็ปรับรู1นะครับ ถ้าดินแห้งก็ปรับขึ้นมานะครับ รูบนนะครับนี่ ก็จะมีประมาณนี้นะครับการติดตั้งก็ง่าย ๆเลยนะครับ ใครที่สนใจอยากจะได้คาดติดรถไถนะครับ โทรมาสอบถามผมได้เบอร์โทร 088 747 8136 นะครับ ช่างเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ หรือใครจะไปดูรีวิวการใช้งานนะครับ ก็เข้าไปดูใน เพจ Facebook เอ็ม ส.เจริญการช่างเลยนะครับ หรือจะช่อง YouTube ที่ผมพูดอยู่ตอนนี้แหละนะครับ ก็กดไปที่ วิดีโอนะครับ ก็จะขึ้นในส่วนของการรีวิวการใช้งานนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันมาอิสกินะครับฟอร์ดนิวฮอลแลนด์นะครับ เราก็สามารถผลิตให้ได้นะครับ เราผลิตเป็นรุ่นใครรุ่นมันนะครับ ในส่วนของตัว คูโบต้า 40 แรงนะครับ ใบผานก็จะเล็กกว่านี้ ตัว 40 แรงใบผาน 22 นิ้วนะครับ เราใช้ไปเนี่ยมันก็จะเล็กลงเรื่อยๆนะครับ ขนาดของคาดก็จะ สั้นกว่านี้ เล็กกว่านี้ ขาสั้นกว่านี้นะครับ เพราะว่าเราอ้างอิงตามใบผานนะครับ ผานเป็นรุ่นใครรุ่นมันนะครับ ไม่สามารถที่จะติดตั้งกันได้นะครับ ก็โรงงานอยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็ใครที่สนใจนะก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับ เบอร์โทร 088 747 8136 นะครับ ก็อีกที่เหลือนะครับ เราจะไปไล่จัดส่งนะครับ อยู่ที่ขอนแก่นทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีท่านหนึ่งอยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ เดี๋ยวทีมงานยกลงดูนะครับ ว่าในส่วนของคราดเนี่ยจะออกมาอยู่ในแนวไหนนะครับนี่ ยกลงก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ดินที่สาดออกฝั่งนี้ก็จะเก็บนะครับ คราดก็จะตามเก็บนะครับนี่ ครับ นี่ครับ การปรับระดับนี่ ฝั่งซ้ายอยู่รูไหนอยู่รู2ฝั่งขวาก็ต้องอยู่รู2นะครับ ก็ระยะขาเนี่ยเราคำนวณมาจากโรงงานแล้วนะครับ ก็ไว้ใจได้เลยนะครับ เราผลิตมา300กว่าตัวแล้วนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนยกขึ้นนะครับ ว่าด้านหลังเนี่ย ขอแค่มันไม่ชนกับเบสขี้เมาตัวนี้นะครับนี่ เวลายกขึ้นมันจะห่างอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ คือโอเคแล้วนะครับ ใช้งานได้แล้วไม่ต้องตั้งอะไรมากมายเลยนะครับนี่ นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เหล็กเป็นเกรดมาตรฐานมก.ทุกชิ้นนะครับ ใครที่จะสั่งตอนนี้ก็ให้วางแผนหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้คิวขึ้นงานค่อนข้างเยอะนะครับ ก็วางแผนได้เลยอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ ถึงจะได้งานนะครับ ก็ใครจะสั่งก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับ ไม่ต้องจ่ายค่ามัดจำผมนะครับ ก็ขอเป็นชื่อที่อยู่เอาไว้นะครับ ผมได้งานเสร็จผลิตงานเสร็จผมก็จะโทรหาลูกค้านะครับ แล้วก็จัดส่งให้นะครับ ภาคเหนือภาคใต้สามารถจัดส่งได้หมดนะครับ เดี๋ยวพับขึ้นดูนะครับ นี่ครับพับขึ้นก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับเอ็ม ส.เจริญการช่างครับ